สวัสดี
สวัสดีอีกวันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โป่งแยง Jungle Coaster Adventure Park กันนะคะ เราก็จะมาเล่นเครื่องเล่นโดยที่แบบเครื่องเล่นเนี่ยมีมากมายหลายอย่างมาก
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า
สิบสองฐานห้าร้อย
โอ้สิบสอง
คนละใช่ไหม
เล่นเหรอ
ใครจะเล่น พี่เราจะเล่นไหม
เล่น
อันนี้ อันเนี้ยฐานละร้อยห้าสิบแต่อันเนี้ยถ้าเหมาเหมาฐานใช่ไหมสิบสองฐานใช่ปะ
ใช่ค่ะ จะเป็นกิจกรรมบนต้นไม้นะคะ
กิจกรรมบนต้นไม้นี่ห้าร้อยมีอะไรบ้างอ่ะ
จะมีการโหนมีเดินตะข่ายอย่างเงี้ยค่ะ
เอาสิบสองฐานก็ได้เธอ
วันเดอร์
นี่ก็จะเป็นห้องใส่อุปกรณ์ safety นะครับสำหรับเล่นเครื่องเล่นนะครับ
ข้างหลังใส่ไหน
รู้ล่ะ
นี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ใส่หมวกนะครับ
มีเรื่องยัง
ยังครับ
ยังนะผมว่าเครื่องมือทำงานเริ่มแรกเลย เฮ้ยเดี๋ยวรอตรงรถทีวีข้างบนนะ ผมตามไป
เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้เราแต่งตัว
ใส่ safety นะฮะ
เราก็จะไปเล่น zipline นะฮะ
กี่กิจกรรมอ่ะ
สิบสองฐาน
สิบสองฐาน
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โป่งแยง Jungle Coaster Zipline นะครับ ผมมีในเรื่องของ safety อยู่เนาะ นี่ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีการเล่นเนาะแล้วก็ความปลอดภัยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูก่อนเนาะให้จับตรงนี้นะครับ นั่งไปนะครับก็ปล่อยตัวลงไปช้าๆเนาะเวลาปล่อยตัวลงไปเนี่ยไม่ต้องไปจับสลิงข้างบนนะครับ มือให้จับตรงนี้เฉพาะตรงนี้เนาะ เราไม่มีหน้าที่จะไปจับตรงส่วนอื่นเลยนะครับให้จับตรงนี้แค่นั้นเองนะครับพอไปถึงข้างหน้าเนี่ยให้ยกเท้าขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้พ้นไม้ข้างหน้าเนาะสถานีข้างหน้าครับลอยขึ้นให้พ้นไม้ไปเลยนะครับ ยกขาสองเลยยกยก นี่ครับ
มันก็เสียวนะครับทุกคน แต่จะเสียวตรงที่โหนสลิงอ่ะ เสียวสุดแล้ว ตกใจอ่ะ
โอ้
อะไร
เราจะจะไหว เป็นไงบ้าง
ห้องนี้
เป็นไงบ้าง
เป็นชุดเป็นชุด เสี่ยวดีฮะ
ไม่มีใครร้องเลยลูก
เครื่องเล่นต่อไปนะครับ เราจะไปเล่น Jungle Coaster ครับ
เออ โอ้ยไวมาก เฮียน่ากลัว โอ้ย โอ้ my god oh my god oh my god oh my god โอ้ อาเบ้ ด้านล่างนะครับจะมีที่พักด้วยนะครับ เป็นที่พัก ก็จะมีร้านคาเฟ่ข้างหน้านะครับ
ที่ถ่ายรูปมันต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า
เราไปได้ไงอ่ะ น่าจะเดินไปฝั่งนู้นอ่ะ
เราไปนอนตรงนั้น
กาแฟร้อนๆยามบ่ายๆนะอากาศเย็นๆนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ